ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารไทยพาณิชย์
ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ถือว่าสดใสกว่าอเมริกาแล้วก็ยุโรปเมื่อคืนนี้อีกนะครับปรับตัวบวกขึ้นมาได้ในระดับเกิน 1% เนี่ยหลายตลาดทีเดียวนะครับจากประเด็นอย่างที่เราทราบกันไปแล้วครับเรื่องของการชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะครับประกอบกับราคาน้ำมันดิบครับที่มีการ rebound ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ 5% ต่อเนื่องเช้าวันนี้อีก 2% นะครับล่าสุดยืนการบริเวณ 39 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับจากเรื่องของสต็อกน้ำมันที่เพิ่มน้อยกว่าคาดแล้วก็การเก็งกำไรการประชุมโอเปกที่จะมีกันในเดือนหน้าล่าสุดครับตลาดที่บวกได้เกิน 1% นะครับมีตลาดหุ้นฮั่งเซ็งของฮ่องกงครับบวกขึ้นมา 1.44% นิเคอิของญี่ปุ่นเช้านี้บวกขึ้นมา 1.34% ครับฟิลิปปินส์บวกขึ้นมา 1.73% นะครับบวกแรงที่สุดในเอเชียก็คือฟิลิปปินส์นี่แหละครับสิงคโปร์บวกมา 1.15% เช่นเดียวกับเกาหลีใต้นะครับบวกมา 1.15% ครับแล้วก็ weighted ของไต้หวันนั้นบวกขึ้นมา 1.2% นะครับตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เช้าวันนี้บวกขึ้นมา 0.4% ส่วนอินโดนีเซียบวกขึ้นมา 0.55% นะครับตลาดหุ้นไทยแน่นอนแล้วครับว่าวันนี้เราน่าจะได้อานิสงส์จาก 2 ประเด็นดังกล่าวนะครับทำให้เราสามารถ rebound ขึ้นมาได้ด้วยนะครับนักวิเคราะห์จะมีกลยุทธ์เช้าวันนี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกลยุทธ์กันนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าตลาดเองนะครับก็มีความ เรียกว่าสบายใจนะครับกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาแต่อย่างไรก็ตามครับอย่าลืมนะครับว่าการชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นเกิดมาจากความวิตกกังวลครับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นชะลอตัวหรือว่าไม่ได้เติบโตตามที่เฟดคาดการเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงต้องชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปก่อนนะครับข่าวดีนี้จะเป็นแค่ข่าวดีช่วงสั้นหรือไม่และจะกลับมากังวลเศรษฐกิจกันต่อในรอบต่อไปหรือเปล่านะครับไปตรวจสอบกันนะครับกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก KTC Migo ครับสวัสดีครับคุณเจริญครับ
สวัสดีครับคุณพิชัยยุทธครับ
ครับข่าวดีช่วงสั้นนี้จะแฝงเอาไว้ด้วยข่าวร้ายเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจตามมาอีกไหมครับคุณเจริญครับ
ก็ต้องบอกว่ามันก็มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องของเศรษฐกิจโลกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกวันนี้เขาก็มีการปรับประเมินตัวเลข GDP ออกมาที่ว่าหดตัวลงนะครับเนี่ยก็ยังไม่ได้มีมุมมองที่ออกมาในเชิงที่เป็นบวกกับสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าตลาดช่วงนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะ enjoy กับเรื่องนี้ก่อนนะคือเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนนะครับนะถ้ามันยังไม่มีปัจจัยลบช่วงนี้ก็ว่ากันที่เรื่องนี้ก่อนนะครับสังเกตว่าวันนี้เองเอเชียส่วนใหญ่นั้นบวกกันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
1% กว่า นะครับนะในงานที่ของบ้านเราเองนั้นถ้ามองจริงก็บอกว่าเราเองก็ลงมาวันสองวันแล้วนะครับนั้นภาพรวมของเราเองวันนี้ก็คงมีการ rebound เหมือนกันนะครับนะเพียงแต่ว่า rebound แล้วปุ๊บเนี่ยก็ต้องดูว่าจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1,400 จุดได้หรือไม่นั้นต้องตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผมถ้าเกิดการ rebound ของรอบนี้เนี่ยเรามองกันได้สักไกลแค่ไหนแล้วว่ารอบนี้นี่ต้องขายหรือยังครับคุณเจริญครับ
มันต้องมองเป็นสองลักษณะนะครับถ้าเราเป็นคนที่คิดว่าซื้อมาเพื่อเล่นสั้นๆนะฮะนะครับก็แน่นอนถ้าเด้งขึ้นแรงๆเราอาจจะต้องหมุนขายทำรอบไปนะครับนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของการซื้อเหมือนกับว่าถือได้สักช่วงหนึ่งเนี่ยเรายังมองว่าตลาดน่าจะไปได้ 1,400 จุดอยู่นะครับนะก็อาจจะไปรอขายกันแถว 1,400 จุดนะครับแต่ตั้งหลักมองไว้ 1406 นะครับนะแล้วคำถามว่ารอบนี้ตลาดจะไปได้ไกลหรือไม่เนี่ยผมว่าตอนนี้เองสิ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของเงินด้วยนะฮะนะครับนะเพราะตลาดหุ้นเนี่ยช่วงหลังนี้มันมาด้วยฟันโฟนะครับนะล่าสุดเงินบาทตอนนี้อยู่ที่ 34.81 นะฮะที่เห็นอยู่นะครับนะหลุด35 บาทลงมาแล้วไม่หมายความว่าเงินยังไหลเข้าอยู่นะครับนะแม้ว่าเราจะมองว่าตัวเงินที่ไหลเข้ามานั้นเป็น short term อยู่ก็แล้วแต่เป็นเรื่องของการ cover short ในสิ่งที่เขาขายมาก่อนหน้านะครับนะจุดนี้ก็ยังเพียงพอที่จะพาตลาดหุ้นเนี่ยผมว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นมาแถว 1,400 จุดหรือว่าอาจจะเลยได้ถึง 1,431 เรานั้นนะครับ
ครับผมถ้าเกิดจะเก็งกำไรเช้านี้คุณเจริญแนะนำตัวไหนดีครับ
มันตอนนี้ถ้าวันนี้ถ้าเราเล่นกันตามกระแสนะฮะนะครับก็คือวันนี้เองเก็บว่าหุ้นกลุ่มพลังงานน่าจะมานะฮะเพราะว่าราคาน้ำมันมันดีดขึ้นมาตั้ง2เหรียญนะฮะนะครับก็อาจจะมองช่วงปตท
ครับ
GC IRPC หรือปตทนะครับนะแต่ถ้าเกิดมองหุ้นตัวเล็กนี่เรามองตัว Better World Green หรือมองตัวซูเปอร์นะครับ
ครับผม ซูเปอร์กับ Better World Green เป็นตัวเล็กนะครับส่วนตัวใหญ่ก็แนะนำเป็นกลุ่มพลังงานแต่ว่ากลัวว่าเอ๊ะราคาที่อาจจะเปิดกระโดดมาเช้านี้ยังตามได้หรือเปล่าครับเจริญครับหรือว่าต้องรอย่อระหว่างวันก่อนครับ
คือคำว่าเปิดกระโดดมันต้องดูว่าเปิดกระโดดแบบไหนนะครับถ้ากระโดดแบบนี้ช่องสองช่องถือว่ามันยังโอเคอยู่ถ้าเปิดกระโดดหลายช่องนั้นคงไม่ตามนะครับนะ
ครับ ครับผม
แต่บอกเลยว่าตลาดแบบนี้ถ้าคุณเหมือนกับถ้าคุณมองว่าตลาดหุ้นมันดีแล้วคุณต้องมารอซื้อกันที่ไหนรับเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะฮะนะครับนะคือมันต้องเล่นในแง่เล่นวันนี้ซื้อตรงนี้ราคาใกล้เคียงกันแล้วก็โลกขึ้นข้างบนแล้วก็ขายทำรอบข้างบนไปเลยนะครับ
ครับ ครับผมกลุ่มธนาคารที่เมื่อวานลงแรงนะครับวันนี้พอจะเข้าไปซื้อคืนกลับได้หรือเปล่าครับคุณเจริญครับ
ครับกลุ่มธนาคารเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เองคงต้องดูกันที่ตัว lead คือตัวของ K-Bank ที่วันนี้ลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะนะครับนะดูว่าวันนี้ถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยมันมีการเด้งตัวปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่าดูว่าเด้งตัวแล้วเด้งตัวเนี่ยแรงขายออกมาต่อหรือเปล่านะครับถ้าเด้งตัวแล้วไม่มีแรงขายนั้นโอเคผมว่าน่าสนใจในการที่จะเล่นสั้นๆได้ทั้งกลุ่มนะครับแต่เกิดเด้งขึ้นไปแล้วเนี่ยยังมีแรงขายออกมาอีกเนี่ยอันนี้ต้องถอยมาดูก่อนแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ ครับผมกับ KT Simico เองมีการปรับมุมมองกลุ่มธนาคารไหมครับความวิตกกังวลเรื่องของ SME จะทำให้ต้องมีการปรับลดตัวของราคาเป้าหมายลงมาตามโบรกอื่นๆไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนิดนึงพอดีนะวิเคราะห์เรายังไม่เห็นตัวบทวิเคราะห์นี้ออกมานะครับนะแต่เราก็มีการ concern ไว้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าปัญหาตรงนั้นมันงอกเงยปุ๊บเนี่ยผมว่าสุดท้ายก็ต้องปรับมันลงมานะครับ
ถ้าอย่างนี้ช่วงนี้นักลงทุนควรจะต้องหลีกเลี่ยงกลุ่มธนาคารก่อนไหมหรือว่ายังสามารถเล่นตามฟันฟลอกับกลุ่มธนาคารได้ด้วยครับคุณเจริญครับ
ถามว่าได้ไหมเนี่ยผมว่าในภาพรวมผมว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้แย่อะไรขนาดนี้ผมว่ากลุ่มธนาคารก็จะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจเพราะที่ผ่านมาเขาก็ถือว่าแข็งแกร่งดีนะครับแต่เขาเองก็มีการตั้งสำรองอะไรเขาที่เตรียมเป็นฟอร์เผื่อไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับเนี่ยผมยังเชื่อว่าในภาพรวมนะถ้าทุกอย่างมันดีหรือธุรกิจมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเลยขึ้นเนี่ยว่าหุ้นกลุ่มนี้ยังไงแล้วแต่ยังเป็นหุ้นกลุ่มหลักของตลาดนะครับ
ครับ ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณเจริญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ก็คือกลยุทธ์นะครับจากทางด้านของคุณเจริญนะครับแนวต้านต่อไปลุ้นกัน 1,400 แล้วก็ 1,406 จุดนะครับ SET Index วันนี้น่าจะ rebound ได้นะครับถ้าเกิดว่ากลุ่มพลังงานเปิดกระโดดมาไม่เยอะเนี่ยคุณเจริญบอกว่าก็น่าที่จะเข้าไปเก็งกำไรเหมือนกันครับขณะที่หุ้นแนะนำของรายการเช้าวันนี้นะครับมาแนะนำให้รู้จักกัน2ตัวครับที่นักวิเคราะห์ดูเหมือนว่าจะชอบนะครับตัวแรกคือตัวของค้าเหล็กไทยนะครับหรือว่า TMT ครับหลังจากที่ราคาเหล็กในไตรมาสที่1เนี่ยเริ่มฟื้นตัวได้ดีครับปริมาณขายในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยเฉลี่ย 50,000 ตันต่อเดือนบวกขึ้นมาได้ 7% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็บวกมา 53% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับคาดการกำไรสุทธิในไตรมาสที่1ที่ระดับ141ล้านบาทโตกว่าเท่าตัวทีเดียวครับรับอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นมากนะครับกำไรสุทธิทั้งปีมองเอาไว้394ล้านบาทบวก 23% นะครับจ่ายปันผลในปีที่แล้ว65 สตางค์นะครับ Dividend Yield ยังสูงถึงเกือบ 7% ทีเดียว DBS Vickers ครับให้ราคา 11 บาท80 สตางค์นะครับ KGI ให้ 11 บาท 40 ส่วน KTB ให้ 10 บาทนะครับราคาปิดเมื่อวานนี้อยู่ที่8บาท90 สตางค์ครับ ตลาดหุ้นเช้าวันนี้ครับก็ดูทิศทางค่อนข้างที่จะสดใสทีเดียวนะครับเช้าวันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบครับตลาดในเอเชียทั่วทุกตลาดนะครับก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้กันค่อนข้างแรงนะครับส่วนตลาดบ้านเราคาดหวังกันครับว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานนั้นจะกลับมาหนุนตลาดได้ในวันนี้นะครับขณะที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ต้องจับตาแล้วครับว่าจะสามารถช่วยพยุงตลาดกลับมาได้หรือเปล่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นกลุ่มหลักที่ถูกขายลงมากลุ่มสื่อสารจับตาด้วยนะครับพลาดไม่ได้แล้วครับเพราะว่าการจ่ายเงินนะครับของ Jasmine นั้นงวดเข้ามาแล้วนะครับวันที่ 21 มีนาคมนี้ก็ถือว่าจะต้องจับดูกันนะครับวันจันทร์นี้แล้วนะครับว่าจะหาเงินมาจ่ายได้หรือไม่นะครับซึ่งก็แน่นอนครับหุ้นในกลุ่มสื่อสารช่วงนี้ก็จะมีความผันผวนมากกว่าปกตินะครับนี่คือทั้งหมดนะครับของ Money Daily ในเช้าวันนี้วันนี้ผมพิชยุทธจงชัยพิพัฒน์นะครับและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ